ทฤษฎีการบริหารนะครับ Management Theory ทฤษฎีทางการบริหารนะครับ Management Theory ประเด็นที่ 1 คือความหมาย การบริหารนะครับหมายถึงการใช้ศาสตร์และศิลป์นำเอาทรัพยากรการบริหารมาประกอบตามกระบวนการบริหาร ให้บรรลุวัตถุประสงค์นะฮะที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพของท่านสมพงษ์เกษมสินนะครับ การบริหารคือศิลปะในการทำให้สิ่งต่างๆ ได้รับการกระทำจนเป็นผลสำเร็จ กล่าวคือผู้บริหารไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติ แต่เป็นผู้ที่ใช้ศิลปะทำให้ผู้ปฏิบัติทำงานจนสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่ผู้บริหารนั้นได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะครับของซิมมอน การบริหารคือกระบวนการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้เกิดผลสำลิดตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพของเซอร์จิโอเวนนี่นะครับ การบริหารคือการทำงานของคณะบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ที่ร่วมปฏิบัติการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันนะครับของเบอร์นาร์ดนะฮะ ประเด็นที่ 2 ยุคของการบริหารมีอยู่ด้วยกัน 4 ยุค ยุคที่ 1 คือยุคเชิงวิทยาศาสตร์ของเทเลอร์ โดยจะเน้นคนแต่ละคนเป็นเสมือนเครื่องมือของหน่วยงาน ส่วนปรัชญานะครับ ใช้คนให้เกิดประโยชน์สูงสุด Use People Efficiency ยุคที่ 2 นะครับ ยุคเชิงมนุษยสัมพันธ์ของแมรี่ปาร์เกอร์ โดยเน้นมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด Treat People Well ยุคที่ 3 เชิงพฤติกรรมศาสตร์ของเฮอร์เบิร์ต เอซิมอนนะครับ โดยเน้นการศึกษาพฤติกรรมบุคคลและกลุ่มบุคคล ปรัชญานะครับใช้คนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในฐานะที่เป็นทรัพยากรมนุษย์นะฮะ Use people well as human นะฮะ และยุคที่ 4 นะครับ เป็นยุคเชิงสถานการณ์ของเฟส อี ฟิลเลอร์นะฮะ โดยเน้นความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับสภาพแวดล้อมขององค์กร ปรัชญานะครับ การบริหารถือว่าไม่มีวิธีใดที่ดีที่สุด There is one best way นะฮะ ประเด็นที่ 3 การบริหารที่สำคัญมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่าง ที่เรียกว่า 4M นะครับ ได้แก่ 1. คน man นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะ 2. เงิน money 3. วัสดุสิ่งของ material และ 4 นะครับ การจัดการ management ซึ่งการจัดการนั้นเป็นหน้าที่ของผู้บริหารนะครับสำหรับกฎทองคำนะครับ กฎทองคำก็คือจงปฏิบัติต่อคนอื่น เหมือนกับที่ท่านต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยปฏิบัติต่อท่าน กฎทองคำขาวนะครับ ก็คือจงปฏิบัติต่อเขาเนี่ยตามที่เขาต้องการให้เราปฏิบัติต่อเขานะครับ ประเด็นที่ 4 นะครับ ทฤษฎีของแมคเกรเกอร์ ทฤษฎี X และทฤษฎี Y นะครับ ทฤษฎี X ร้ายด้านลบ ทฤษฎี Y ดีด้านบวกนะครับ ทฤษฎี X ก็คือ 1. คนไม่อยากทำงานนะครับ หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ 2 คนไม่ทะเยอทะยาน ไม่คิดเริ่มชอบสั่งนะฮะ 3 คนเห็นแก่ตัวเองมากกว่าองค์กรนะครับ และก็ 4 คนมักต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนทฤษฎี Y นะครับ 1 ก็คือคนให้ความร่วมมือรับผิดชอบ 2 คนไม่เกียจคร้านและไว้วางใจได้นะฮะ 3 คนมีความคิดริเริ่ม และก็ 4 นะครับ คนมักพัฒนาวิธีการทำงานนะครับ ประเด็นที่ 5 ทักษะผู้บริหารนะครับของโรเบิร์ตเกรสมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ ทักษะที่1นะครับทักษะเชิงเทคนิค technical skill นะครับ โดยลักษณะจะเป็นการวางแผนกระบวนการ กลุ่ม หรือว่าการจัดการ การตัดสินใจ การประสานงานนะครับ โดยใช้ผู้บริหารเนี่ยในระดับโรงเรียนขนาดเล็ก หรือว่าผู้บริหารระดับต้นจะใช้มากนะครับ ส่วนความเก่งที่ต้องมีก็คือจะเก่งในเรื่องของการปฏิบัติงานนะฮะทักษะที่ 2 คือทักษะเชิงมนุษยสัมพันธ์ human skill นะครับ โดยลักษณะจะเป็นการเสริมพลังความร่วมมือ การจูงใจนะครับ จะใช้มากในผู้บริหารทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ความเก่งก็คือจะต้องเก่งในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ เก่งเรื่องของคนนะครับ และทักษะที่3นะครับ ทักษะเชิงมโนคติ หรือว่าความคิดรวบยอด conceptual skill นะครับ โดยลักษณะจะเป็นคนที่เข้าใจหน่วยงานทุกลักษณะ และก็มองหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ จะใช้ในผู้บริหารระดับสูงนะครับ หรือว่าผู้บริหารโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ ความเก่งคือในเรื่องของความคิด ประเด็นที่ 6 นะครับ มุมมองของทฤษฎี X และทฤษฎี Y ของดักลาสแมกเกเกอร์นะครับ หลักในการจำนะครับ X ร้าย Y ดีนะฮะ โดยทฤษฎี X นะครับใช้ไม้แข็ง โดยมองว่าพนักงานเนี่ยเกียจคร้าน ไม่กระตือรือร้น ไม่ชอบงาน และก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงงานนะครับ ส่วนทฤษฎี Y จะใช้ไม้นวมนะฮะ โดยมองว่าพนักงานมีความรับผิดชอบ มีความคิดริเริ่มในการแก้ปัญหาในการทำงาน และไม่มีความเบื่อหน่ายในการทำงานนะครับ ประเด็นที่ 7 ทฤษฎีของมัสโล แบ่งความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ออกเป็น 5 ระดับด้วยกันดังนี้นะครับ 1. ความต้องการทางร่างกาย เป็นความต้องการพื้นฐานของร่างกาย ซึ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับ ก็ได้แก่ความต้องการอาหาร น้ำ อากาศ เสื้อผ้า หรือว่าปัจจัย4นะครับ 2 คือความต้องการความปลอดภัย ก็คือความต้องการความมั่นคงปลอดภัยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับ 3. ความต้องการทางสังคม เป็นความต้องการที่อยากจะเป็นที่รักของผู้อื่น และต้องการที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นนะครับ 4. นะครับความต้องการการยกย่องชื่อเสียง ก็คือความปรารถนาที่จะมองตนเองว่ามีคุณค่าสูง เป็นที่น่าเคารพยกย่องจากทั้งตนเองและผู้อื่น ต้องการที่จะให้ผู้อื่นนั้น เห็นว่าตนนั้นมีความสามารถ มีคุณค่า มีเกียรติ มีตำแหน่งฐานะ บุคคลที่มีความต้องการประเภทนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตนเองนะฮะและระดับที่5นะครับความต้องการที่จะรู้จักตนเองตามสภาพที่แท้จริง และความสำเร็จของชีวิต เป็นความต้องการที่จะรู้จักและเข้าใจตนเอง ตามสภาพที่แท้จริงนะฮะเพื่อพัฒนาชีวิตของตนเองให้สมบูรณ์ รู้จักค่านิยมนะครับประเด็นที่ 8 ทฤษฎีลิง 3 ตัวของขงจื้อประกอบด้วย 1. ปิดหูเป็นการควบคุมการฟังนะครับ 2. ปิดตาเป็นการควบคุมการดู และ3นะครับปิดปากเป็นการควบคุมการพูดนะครับ โดยองค์ประกอบของการทำงานเป็นทีมนะครับ 1. ผู้นำ 2. สมาชิก และ3นะครับกระบวนการนะฮะประเด็นที่ 9 การใช้เวลานะครับ ในการใช้เวลาของนักบริหาร 1 ก็คือการตัดสินใจจะใช้ถึง 50% นะฮะ 2. ผู้ริเริ่มการเปลี่ยนแปลงจะใช้ 25% 3. ที่ปรึกษาจะใช้เวลาถึง 15% และ 4 นะครับ สัญลักษณ์องค์กรจะใช้เวลาในการเป็นนักผู้บริหารเนี่ย 10% นะครับ ส่วนความต้องการของมัสโลนะฮะ 1 คือร่างกายเนี่ยจะใช้ถึง 85% นะครับ 2 คือความปลอดภัยจะใช้ถึง 70% 3 สังคมใช้ 50% 4 เกียรติยศใช้ 40% แล้วก็ 5 นะครับ เรื่องมโนคติหรือว่าความสำเร็จใช้ 10% นะครับ ประเด็นที่ 10 ทฤษฎีระบบราชการของแม็กเวบเบอร์เป็นนักสังคมวิทยาชาวเยอรมันนะครับ ได้เสนอรูปแบบการจัดการที่เรียกว่าระบบราชการนะครับ คือเป็นรูปแบบของสายการบังคับบัญชานะครับ มีการแบ่งงานตามความถนัดเฉพาะด้าน กฎระเบียบข้อบังคับ และวิธีการปฏิบัติงาน ไม่ยึดความสัมพันธ์ส่วนตัว ก็จะเน้นเรื่องของประชาธิปไตยนะครับ ประเด็นที่ 11 ทฤษฎีระบบ System Theory ก็หมายถึงองค์ประกอบหรือปัจจัยต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน และมีส่วนกระทบต่อปัจจัย ระหว่างการดำเนินการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับ โดยองค์ประกอบพื้นฐานมีอยู่ด้วยกัน 4 ส่วน 1 ก็คือปัจจัยนำเข้า Input เช่นคนเงินวัสดุนะฮะ 2 คือกระบวนการหรือว่า Process ก็คือกระบวนการบริหาร การเรียนการสอน การนิเทศนะครับ กระบวนการถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ 3 คือผลผลิต Product เป็นผลสัมฤทธิ์หรือลักษณะเป็นปริมาณนะครับ และ 4 คือผลกระทบ Impact ก็คือมีลักษณะเป็นคุณภาพนะฮะประเด็นที่ 12 นะครับ ทฤษฎีการบริหารเชิงสถานการณ์นะครับ โดยรูปแบบของผู้นำ S1 คือการออกคำสั่ง Direction โดยพฤติกรรมพื้นฐานของผู้นำ S1 ก็คือสั่งการ Telling ก็คืองานสูงแต่ว่าความสัมพันธ์ต่ำนะครับ S2 คือการสอนงาน Coaching พฤติกรรมพื้นฐานของผู้นำก็คือ S2 เนี่ยขายความคิดนะ Selling ก็คือลักษณะงานสูงความสัมพันธ์ก็สูงนะครับ S3 คือการสนับสนุน supporting นะฮะพฤติกรรมพื้นฐานของผู้นำ S3 ก็คือเป็นแบบมีส่วนร่วมนะครับ participating นะครับก็คืองานต่ำแต่ความสัมพันธ์สูงนะครับและ S4 นะครับคือการมอบหมายงานนะครับ delegating นะครับพฤติกรรมพื้นฐานของผู้นำในลักษณะ S4 ก็คือการมอบอำนาจนะครับ delegating นะฮะก็คืองานต่ำความสัมพันธ์ต่ำนะครับประเด็นที่ 13 การพัฒนาองค์กรหรือว่า OD Organization Development นะครับของ Kurt Lewin นะครับก็จะหมายถึงกระบวนการที่มุ่งเปลี่ยนแปลงองค์กรตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงบุคคล บรรยากาศในการทำงาน และกรรมวิธีในการปฏิบัติงาน รวมตลอดทั้งโครงการสร้างองค์กรด้วยนะครับ เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การอย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีประสิทธิผล โดยมี 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือรวบรวมวินิจฉัย ใส่สิ่งสอดแทรกและประเมินผลนะครับ 1 คือการรวบรวมข้อมูลหรือว่าการรับรู้ปัญหานะครับ 2 ตรวจวินิจฉัยปัญหา 3 การใส่สิ่งสอดแทรก และ 4 นะครับการประเมินผลนะฮะเฮนรี่ฟาโยนะครับคือบิดาทฤษฎีการบริหารจัดการสมัยใหม่ หรือว่าทฤษฎีการจัดการปฏิบัติการนะครับ ส่วนแม็กเวบเบอร์เนี่ยเสนอรูปแบบการจัดการที่เรียกว่าระบบราชการนะครับ ประเด็นที่ 14 การอำนวยการนะครับ directing หมายถึงการกำหนดสั่งหรือการชี้แนะงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัตินะครับ เพื่อให้การดำเนินงานขององค์การสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งความหมายที่แคบก็คือการมอบหมายและการสั่งงานให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยปฏิบัติ ส่วนความหมายที่กว้างออกไปก็คือ รวมถึงการตัดสินใจหรือวินิจฉัยสั่งการ การสั่งงาน การสอน การแนะนำหรือการจูงใจ รวมทั้งมนุษยสัมพันธ์ด้วยนะครับ ประเด็นที่ 15 การวินิจฉัยสั่งการ ก็คือการตัดสินใจเลือกปฏิบัติ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันหลายทางนะครับ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งการวินิจฉัยสั่งการได้สอดแทรกอยู่ในทุกขั้นตอนของการบริหารนะครับ โดยหลักการของการวินิจฉัยสั่งการก็คือ 1 ต้องรู้ปัญหาที่แน่ชัด 2 ต้องมีข้อมูลที่เพียงพอ และ 3 นะครับ ต้องมีความเป็นหนึ่งเป็นเอกภาพนะครับ ส่วนกระบวนการวินิจฉัยสั่งการมีด้วยกัน 6 ขั้นตอน 1. การยอมรับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง 2. การวิเคราะห์ปัญหา 3. การพิจารณาหาวิธีที่ใช้แก้ปัญหา 4. การรวบรวมข้อมูล 5. การประเมินผล การเลือกวิธีที่ใช้แก้ปัญหา และ 6 นะครับ การตัดสินใจเลือกวิธีที่คาดว่าดีที่สุดนะครับ ส่วนคำว่าองุ่นเปรี้ยว ก็หมายถึงอยากได้แล้วไม่ได้ ก็ว่าสิ่งนั้นไม่ดี เช่น ชอบสาวแต่จีบสาวไม่ติด ก็อ้างว่าสาวนั้นไม่สวย จึงไม่อยากจีบต่อ ก็คืออดนั่นเองนะครับ ส่วนมะนาวหวานก็คือการพยายามให้คนอื่นเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นดีที่สุดแล้ว เช่น สอบได้เกรด2ไม่ได้เกรด4ก็หาว่าวิชานี้ยาก ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้นะฮะประเด็นที่ 16 นะครับ การสั่งการหรือว่าออเดอร์นะครับ ก็คือการที่หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชามอบหมาย ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ร่วมงานเนี่ยปฏิบัติจัดทำโดยอาจจะแนะนำวิธีการปฏิบัติให้ด้วยนะครับ ผู้นำในยุคใหม่ต้องมีทัศนคติแบบไหนในศตวรรษที่ 21 ก็คือ 1. ต้องกล้าพูดในสิ่งที่คิดต่าง 2. ต้องยินดีแบกรับความเสี่ยง 3. ต้องเข้าถึงง่ายและเป็นมิตร 4. ต้องพิจารณาให้มากขึ้นก่อนตัดสินใจ และ 5 นะครับ วางกลยุทธ์และไม่หยุดพัฒนานะครับ ประเด็นที่ 17 นะครับ การมอบหมายงาน โดยหลักการก็คือ 1. การมอบงานก็หมายถึงต้องมอบอำนาจหน้าที่การตัดสินใจให้ด้วยนะครับ 2. การมอบงานก็ต้องให้ตรงกับความรู้ความสามารถนะครับ และ 3 นะครับ การมอบงานต้องติดตามดูแลให้ความช่วยเหลือนะครับ ส่วนงานที่ไม่ควรมอบนะครับ ก็คือ 1. งานนโยบาย 2. งานตัดสินใจ หรือว่าวินิจฉัยสั่งการนะครับ 3 งานลับเฉพาะ 4 งานที่กฎหมายกำหนดให้ทำเอง และ 5 นะครับงานที่มีความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ส่วนอยากที่จะมีความคิดแบบผู้นำต้องทำอย่างไรนะครับ 1. ต้องช่างสังเกต 2. ต้องชอบเรียนรู้ 3. ต้องลองทำในสิ่งใหม่ๆ 4. ต้องคิดถึงผู้อื่น 5. ต้องทบทวนความคิดและ 6 นะครับต้องลงมือทำนะฮะประเด็นที่ 18 การจูงใจนะครับ motivation ก็จะหมายถึงการจูงใจหรือกระตุ้นให้บุคคลแต่ละคนแต่ละบุคคลในหมู่คณะได้มีโอกาสทำงานให้แก่องค์การอย่างเต็มความสามารถนะครับ ประเด็นที่ 19 การประสานงานนะครับ coordinating ก็หมายถึงการจัดระเบียบวิธีการทำงานนะครับ เพื่อให้งานและก็เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยมาร่วมมือปฏิบัติงานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ไม่มีการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับ ประเด็นที่ 20 การควบคุมงานนะครับ controlling ก็หมายถึงการกำกับดูแล การดำเนินงานให้เป็นไปตามแผน หรือแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้ หรือหมายถึงการติดตามสอดส่อง การดำเนินงานไม่ให้เบี่ยงเบนไปจากแนวทางที่ควรจะเป็นนะครับ ประเด็นที่ 21 PERT นะครับ Program Evaluation and Review Technique ก็คือวิธีประเมินผลและตรวจสอบแผนงาน โดยเฉพาะงานที่มีขอบข่ายหลายงาน และก็เป็นงานที่มีลักษณะต่อเนื่องกันไปนะครับ โดยประโยชน์ของ PERT ก็คือ 1. ช่วยลดระยะเวลาในการดำเนินงานตามโครงการให้สั้นลงนะครับ 2. การควบคุมการจัดทำงบประมาณนะฮะประเด็นที่ 22 การประเมินโครงการแบบ SIP Model นะครับ 1. ก่อนเริ่มโครงการนะครับ Context ประเมินสภาพแวดล้อม Input ประเมินปัจจัยนำเข้า 2 คือขณะดำเนินโครงการก็ Process ก็คือประเมินกระบวนการ แล้วก็ Product ก็คือประเมินผลผลิตนะครับ ประเด็นที่ 23 นะครับ ในการทำโครงการแบบ Log Frame นะครับ คือวิธีการทำโครงการที่ลงในแบบฟอร์มที่เป็นแม่บทนะครับ หรือว่า Matrix Form นะฮะ ที่มีช่องสำหรับการบันทึกสาระสำคัญของโครงการอย่างชัดเจนและมีเหตุผลนะครับ ประเด็นที่ 24 CIPA Model เป็นการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ อันที่1นะครับตัว C Construction นะครับ สร้างองค์ความรู้ 2 คือตัว I นะครับ Interaction คือปฏิสัมพันธ์ 3 คือตัว P ตัวแรกนะครับ คือ Practice ก็คือการปฏิบัติจริง 4 คือ P ตัวที่2นะครับ Participation ก็คือการมีส่วนร่วม ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับตรงนี้ และ 5 นะครับตัว A Application คือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ประเด็นที่ 25 นะครับ SBM School Based Management เป็นการใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับ มีหลักการดังนี้นะครับ 1. การกระจายอำนาจ 2. การมีส่วนร่วม 3. การคืนอำนาจ การจัดการศึกษาให้แก่ประชาชน 4. การบริหารตนเอง และ 5 นะครับ การตรวจสอบและถ่วงดุล ประเด็นที่ 26 RBM นะครับ Result Based Management การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ โดยผลสัมฤทธิ์นะครับ หรือว่า Result เนี่ยก็จะเท่ากับผลผลิต Output บวกกับผลลัพธ์คือ Outcome นะครับ โดยผลผลิตเนี่ยเกิดจากการกระทำ โดยผลลัพธ์นะครับเกิดจากผลกระทบนะฮะ ส่วนหลักการ RBM นะครับใสส่วนชอบค่าก็คือ 1. โปร่งใส 2. ส่วนร่วม 3. รับผิดชอบ แล้วก็ 4 นะครับความคุ้มค่า ประเด็นที่ 27 การบริหารคุณภาพทั้งองค์กรนะครับ Total Quality Management หรือว่า TQM นะครับก็คือระบบบริหารควบคุมคุณภาพรวมนะครับที่เน้นให้ผลผลิตคุณภาพตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับโดยหลักการ TQM ก็คือ 1. มุ่งให้ความสำคัญถึงผู้รับบริการหรือว่าลูกค้า 2. ทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมและ 3 นะครับต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานนะฮะโดยลักษณะของ TQM นะครับคือการควบคุมคุณภาพทั้งองค์กรเนี่ยโดย T นะครับ Total หมายถึงทุกคนร่วมพัฒนานะครับ Q Quality ก็หมายถึงคุณภาพสินค้า ครบตามความต้องการของลูกค้า และ M นะครับ Management ก็หมายถึงระบบบริหารงานที่มีแผนกลยุทธ์นะครับ ส่วนเป้าหมายของ TQM 1. คุณภาพของสินค้าและบริการ Quality นะครับ 2. ค่าใช้จ่ายลดลง Cost 3. พนักงานมีขวัญกำลังใจหรือว่า Moral นะครับ ประเด็นที่ 28 Benchmarking คือการเทียบงานนะครับ ก็หมายถึงวิธีการวัดผลและเปรียบเทียบผลผลิต บริการและกระบวนการทำงานขององค์กรทั้งภายในและภายนอกอย่างเป็นระบบ โดยมีตัวชี้วัดดังนี้นะครับ 1. ความประหยัดนะครับ Economy ก็คือดูที่ปัจจัยนำเข้าและวัตถุประสงค์ 2. นะครับ ความมีประสิทธิผล Effectiveness ก็คือดูที่ปัจจัยนำเข้าผลผลิตและผลลัพธ์นะครับ และ 5. ความมีประสิทธิภาพ Efficiency ก็ดูที่ปัจจัยนำเข้าและผลิตผลนะครับ ประเด็นที่ 29 หลักการบริหารกิจกรรม 5 ส หลักในการจำนะครับ งวดขน 1 คือสสาง เซริ หัวใจสำคัญเลยนะครับ ก็คือระบุให้ชัดเจนถึงสิ่งจำเป็นที่ต้องมีในสถานที่จำเป็นต้องใช้กับงานในเวลาอันใกล้นะครับ หรือว่าอนาคต 2 คือสะดวกเซตงนะครับ หัวใจสำคัญก็คือการจัดสิ่งของที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติงานให้อยู่ในลำดับที่กระบวนการโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของกระบวนการปฏิบัติงาน และความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะฮะ3นะครับสะอาดเซโซ หัวใจสำคัญก็คือการดูแลรักษาพื้นที่ปฏิบัติงาน เครื่องจักรอุปกรณ์ให้มีความสะอาด ขณะทำความสะอาดต้องตรวจเช็คความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ปฏิบัติงาน เครื่องจักรและก็อุปกรณ์ด้วยนะครับ4ก็คือสุขลักษณะเซกัสึหัวใจสำคัญก็คือการรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานที่กำหนดไว้ใน 3 สแรกนะครับ ให้คงอยู่หรือปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยการจัดทุกอย่างให้เป็นมาตรฐาน หรือสร้างระบบต่างๆไว้นะครับ และ 5 นะครับ สร้างนิสัยซึสเกะ หัวใจสำคัญก็คือการลงมือทำตามมาตรฐานการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ และก็ต่อเนื่องจนเกิดเป็นความเคยชิน และก็เป็นนิสัยที่ดีนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ประเด็นที่ 30 นะครับ การริเริ่มดำเนินการจัดการความรู้ในฐานะผู้บริหารสูงสุดตามแนวคิดของ KM Model หรือว่าปาทูนะครับ ซึ่งในปาทู 1 ตัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้นะครับ 1 ก็คือในส่วนของหัวปลา Knowledge Vision KV ก็หมายถึงส่วนที่เป็นเป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือทิศทางของการจัดความรู้ โดยก่อนที่จะทำการจัดการความรู้เนี่ยนะครับ โดยต้องตอบให้ได้ว่าเราจะทำ KM ไปเพื่ออะไร โดยหัวปลานี้นะครับจะต้องเป็นของคุณกิตหรือผู้ดำเนินกิจกรรม KM ทั้งหมดนะครับ โดยมีคุณเอื้อและคุณอำนวยเนี่ยคอยช่วยเหลือนะฮะ 2 คือส่วนตัวปลา Knowledge Sharing KS ก็หมายถึงเป็นส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งคุณอำนวยนะครับจะมีบทบาทมากในการช่วยกระตุ้นให้คุณกิตมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ โดยเฉพาะความรู้ซ่อนเร้นที่มีอยู่ในตัวของคุณกิตพร้อมอำนวยให้เกิดบรรยากาศในการเรียนรู้แบบเป็นทีม ให้เกิดการหมุนเวียนความรู้ โดยยกระดับความรู้ให้เกิดเป็นนวัตกรรมนะฮะ 3ก็คือส่วนของหางปลานะครับ Knowledge Access หรือว่า KA นะครับหมายถึงเป็นส่วนของคลังความรู้ หรือว่าขุมความรู้ที่ได้จากการเก็บสะสม เก็บความรู้ที่ได้จากกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตัวปลาซึ่งเราอาจจะเก็บส่วนของหางปลานี้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ในระบบ ICT ซึ่งเป็นการสกัดความรู้ที่ซ่อนเร้น ให้เป็นความรู้ที่ชัดเจนนำไปเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หมุนเวียนใช้พร้อมยกระดับต่อไปได้นะครับ ประเด็นที่ 31 เราทำงานเราอาจจะแบ่งคนออกเป็น 4 ประเภท ตามความฉลาดและความขยันในการทำงานนะครับ 1. คนฉลาดและขยัน ถ้ามีคนประเภทนี้อยู่ในองค์กร ให้พยายามรักษาไว้ เพราะจะทำให้องค์กรนั้นก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว ในการทำงานคนเหล่านี้นะครับไม่ต้องสั่งการอะไรมาก เพราะสามารถทำงานไปได้ด้วยตนเองนะฮะ 2. ฉลาดแต่ขี้เกียจ คนพวกนี้บิลเกตนะครับเจ้าพ่อ Microsoft นะครับชอบมาก แล้วก็จะให้ความสำคัญ ซึ่งในการทำงานของคนพวกนี้ เนื่องจากว่าเป็นคนขี้เกียจ คนพวกนี้มักจะหาช่องทางที่ง่าย รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด ในการที่ทำให้งานที่ได้รับมอบหมายนั้นสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี แต่ทั้งนี้ผู้บังคับบัญชาต้องตามให้ทันและให้การสนับสนุนนะฮะ 3นะครับพวกที่โง่แต่ขี้เกียจ คนพวกนี้ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้แก่องค์กรมากนัก แต่องค์กรจะไม่ได้คนที่มีศักยภาพมาทำงานทำให้เสียพื้นที่ จะได้คนที่ไม่มีศักยภาพมาทำงานทำให้เสียพื้นที่ที่จะให้คนที่มีศักยภาพมาทำงาน แล้วก็เปลืองเงินเดือนที่จะต้องจ่ายให้คนที่ไม่สามารถทำงานได้ ปกติองค์กรต่างๆ ก็ไม่ค่อยเก็บคนพวกนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นพวกลูกท่านหลานเธอ ซึ่งต้องมีคนเก่งมาทำงานแทนให้นะครับ อันที่4นะครับพวกโง่แต่ขยัน คนพวกนี้เหมาเจ๋อตุงนะครับผู้นำของจีนนะครับบอกให้ฆ่าทิ้งให้หมด เพราะคนพวกนี้ไม่คิดจะพัฒนาตนเอง และยังนำความรู้ผิดๆวิธีการผิดๆมาใช้โดยไม่รู้ตัว เพราะมันจะทำให้เกิดความล้มเหลว และยิ่งขยันก็ยิ่งสร้างความผิดพลาด และสร้างปัญหาให้กับองค์กรซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแทนที่องค์กรจะพัฒนาไปข้างหน้ากลับต้องมาคอยแก้ปัญหา ให้กับคนเหล่านี้ จนไม่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้ คนแบบนี้นะครับเป็นบุคคลอันตรายที่สุด ถ้าเก็บไว้ในองค์กร เหมาเจ๋อตุงนะครับจึงบอกให้ฆ่าทิ้งซะ เพราะถ้ามีผู้นำแบบนี้นะครับ องค์กรนั้นจะล่มจมนะครับ ประเด็นที่ 32 นะครับ ปรัชญาหมาป่าในภาพนะครับ ก็จะเป็นการเดินทางของหมาป่า โดย 3 ตัวแรกนะครับ ในวงกลมสีแดง เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแก่ ป่วย และไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะครับ ก็จะเดินนำหน้านะฮะ กลุ่มถัดมานะครับ เป็นกลุ่มสีเหลือง 5 ตัวนะครับ เป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในฝูง พร้อมที่จะปกป้อง 3 ตัวข้างหน้าในกรณีที่ถูกจู่โจมนะครับ กลุ่มเยอะที่สุดจะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นกลุ่มที่ถูกปกป้องจากสมาชิกในฝูง ไม่ว่าจะถูกโจมตีจากข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ กลุ่ม 5 ตัวในวงกลมสีเขียวนะครับ เป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในฝูงเช่นกัน เพื่อที่จะปกป้องภัยอันตรายจากข้างหลังของฝูงนะฮะ และกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ลูกศรชี้เป็นจ่าฝูงที่เดินหลังสุดนะครับ เพื่อให้ตนเองนั้นมั่นใจว่าสมาชิกตัวใดตัวหนึ่งจะไม่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ และจ่าฝูงพร้อมที่จะปกป้องสมาชิกทุกตัวในกรณีฉุกเฉิน เพราะเขาสามารถมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นปรัชญานี้แสดงให้เราเห็นว่านี่คือผู้นำที่แท้จริง ภาวะความเป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องเดินหน้าเสมอไป ภาวะความเป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องบงการออกคำสั่งทุกเรื่อง หัดเป็นผู้ฟังบ้างก็ได้ ภาวะความเป็นผู้นำสร้างได้ในภาวะฉุกเฉินที่แสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัด เสียสละให้มากกว่ารับ ภาวะความเป็นผู้นำต้องรู้จักฟังหูไว้หูไม่หูเบา ภาวะความเป็นผู้นำต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ภาวะความเป็นผู้นำต้องรักษาคำพูดเฉกเช่นเดียวกันกับรักษาเกียรติ ภาวะความเป็นผู้นำต้องมีเมตตาอุเบกขา ไม่สร้างความแตกแยก ผู้นำในแบบอย่างที่ควรจะเป็น การเป็นผู้นำควรนั่งในใจคน ไม่ใช่นั่งอยู่บนหัวคนนะครับ คนฉลาดแต่ขาดคุณธรรมเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้นะครับ